สวัสดีน้องๆชาว Free Fire กันทุกคนนะครับวันนี้พี่ก็จะมา 1-1 กับเด็กปากดีนะครับทุกคนก่อนที่จะได้ 1-1 นะครับผมก็ได้เข้าดีสไปแจกยศดีสนะครับเหมือนที่ผ่านๆมาเคยแจกอยู่ตลอดนะครับแต่ในวันนี้ไอเด็กคนนี้มันยังไม่ออกดีสนะครับมันก็ยังอยู่มันเห็นพี่เข้าห้องแจกดีสแล้วก็เข้ามาท้า 1-1 นะครับทุกคนมันยังไม่ยอมก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้รายการเจ๊าะแจ๊ะองค์กรตบเด็กปากดีด้วยนะครับทุกคนโอเคทุกคนลองไปฟังกันดูนะครับอันนี้คือคนที่ 1-1 กับพี่นะใช่ไหมเนี่ยเอายังไม่ออกลิ้นหรอเฮ้ย
วันนี้จะมาแก้มือ
ตอนนั้นโดนพี่ตบแล้วยังไม่หลับหรอครับน้องเฮ้ย
เปิดเองเปิดสคริปต์ข้า
เปิดสคริปต์อะไร
ไม่เปิดสคริปต์วันนั้นน่ะข้าใจดีให้เองแล้ววันนี้ข้าจะมาแก้มือกับเองอ่ะ
โอ้ตีเสี่ยวกูเลยนะเนี่ย แก้มือทำไมมันเสียเวลาครับก็เรารู้กันอยู่ว่าใครตึงอ่ะ
โอ้ อ้าวทำไมอยากแก้ครับกลัวผมโดนตบหรือไง
เอามันด่าปากดีเกิน
ชนะ1,000เอาดิเอาป่ะ
เฮ้ยกล้ามีเงินหรือเปล่าถามหน่อยแค่นั้นแหละ
โอ้ ผมด้วยจะตายที่
เอานะครับเอานะดูครับคนเป็นพยานหน่อยนะไอเด็กคนนี้ที่ตอน 1-1 กับผมตอนนั้นอ่ะมันมาท้าเดิมพัน 1,000 บาทได้ 1,000 บาทนี่โอ้ก็ยอมเสียเวลาแล้วกันอันมีค่าเดี๋ยวจะตบแม่งให้ยับเลยถ้าชนะอย่าร้องว่าสคริปต์นะบอกเลยเอาจริง
มาดิวันนี้จะมาแก้มือ
มันยังไม่หลับไม่เข็ดไม่จำเอาจะเกียรติศูนย์มาลงห้องนี้มาอันนี้คือจะให้พี่อ่อนให้ไหมหรือว่าจะให้พี่เอาจริงอ่ะ
เอาจริงเลยครับเล่นยูซี่นะด่านแรกอ่ะโจโจ้อ่ะโจแจ๊จะมาตรงนี้อ่ะโจแจ๊เขาไปฝึกฝีมือมาใหม่แล้วครับ
โจ อะไรอะยูซี่อะไรครับเขาเล่น M500 ครับยิงหัวครับเอาเดี๋ยวไก่ระวังไก่ตัวนี้ตบนะระวังไก่ตัวนี้ตบนะ
โอ้พูดเหมือนเดิมมันจะเปิดสคริปต์เปล่าวะเนี่ย
เอ้ยสคริปต์อะไรครับน้องหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
มาเดโอซี่น่ะมาเถอะโอซี่น่ะเอ้า โอ้โห โอ้โหอะไรฮะอะไรฮะโอ้โหอัดตัวโนหนึ่งดีกว่าเราเอาพี่ไม่ลงของน้อง
ไหนแกงโจ๊แจ๊ไหนมาดิมาดิ
โอ้ย ไม่โดนเลยว่า มาโดนเลยว่าเฮ้ยวันนี้ผิวว่ะวันนี้มันผิวขึ้นว่ะ
บอกแล้วครับ
ไอ้หนุ่มคนนี้เอ้าเฮ้ยเอ้า เข้าหัวทำไมไม่ตายวะ
ไอ้เกยเลยควายกระจอก
เฮ้ย กระจอก
มาดิลูกฟองมาดิ
เดี๋ยวรู้กันน้องเดี๋ยวรู้กัน
ลูกฟองมาดิ
อะไรนะ
จอแจ๊ไหนบอกว่าดีนักดีหนามาลูกฟองมาดิ
<laughs> เดี๋ยวรู้กันครับน้องเมื่อกี้โดนหัวแล้วครับ
โอ้ยผมไปกดกล่องไม่ได้ดูเลยวันนี้จะมาแก้มือนะโจโจ้
เปิดสคริปต์เลยละกัน
มาดิอยากเจอว่าสคริปต์วันนั้นอ่ะพอดีว่าไม่ได้วอร์มมือไง
<laughs> เจอสคริปต์เลยละกันแก้ตัวเก่งนะเราน่ะปอมงบอมืออะไรครับ ล่วงแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ย อะไรอ่ะเอ้ยกด2 เม็ดเลย อ้าวเกือบตายเอ้าเกือบตายเอาชาร์จนะชาร์จนะ
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
เอาเกือบตายเอา อยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่บัง
バスコメイドイ。
อ้าวตายโอ
เฮ้ย ไอ้นี่มันเปิ้ดสคริปต์อีกแล้วเหรอเนี่ย
ย สคริปต์ดีมีคุณภาพครับน้องอย่าร้องครับ
โอ้ซื้อสคริปต์มากี่บาทวันนี้จะได้ไปซื้อบ้าง
อันนี้จริงนะฝีมือน้องไม่ถึงนะเอาจริงสคริปต์อะไรครับพี่เล่นด้วยฝีมือของพี่เอง
รอว่ากระจอกอย่าพูดเยอะดิมึง
ล่องกระจอกล่องกระจอกน้องเองหรือเปล่ากระจอก
เดิมพัน 50,000เลยปะเนี่ยพอดีบ้านผมรวยไงแค่เศษเงิน50,000อ่ะ
<laughs> เอ้ยเจอคนรวยว่ะ
คุณล่ะเป็นเด็กข้างไข่ผมอ่ะ
โอ้ยระวังนะ1,000น่ะเดี๋ยวเป็นของพี่นะน้อง1,000น่ะ
โอ้ยอย่าพูดเยอะดิมา
มาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เห็นหรอตาถั่วนั่นเรา ปืนอะไรวะนั่น
ปลาถั่วอีกแล้วพูดแต่คำเดิมๆวะ
อ้าวเกือบตาย
อะไรวะ
กลัวนั่นน่ะกลัวนั่นน่ะ <laughs>
กดสคริปต์แล้วก็โอ้อะไรอ่ะ
ฝีมือล้วนๆนะเนี่ย
โจจะโจเล่นอะไรของโจโจ
เอาเกือบตาย
อะไร
เกือบตายเกือบตายเกือบตายเกือบล่วงเอาเล่นอะไรอ่ะ เล่นอะไรครับน้อง
เฮ้ย ไอ้นี่มันสคริปต์โอ้
<laughs> โดนไปดิเอ้ยพอดีแบบว่าพี่มันยิงคมกว่าสคริปต์อะครับน้อง
ยูซี่สตาร์เปล่ายูซี่สตาร์เปล่าแพ้ยูซี่นี่หว่า
เอายูซี่มาดิครับถ้าคิดว่ายูซี่มันตึงอ่ะเอามาดิครับจะให้เล่นยูซี่ด้วยก็ได้นะ
ไม่เป็นไรเล่นสไนดีกว่า
โอ้โห snipe มันก็แพ้ดิน้องจะเอา snipe ดวลกับพี่หรอได้นะ
อยากรู้ไงว่าลิ้นชาติของใคร จอร์จแจ๊อะจอร์จลงยังมาตอนนี้จอร์จลงโนหนึ่งได้ยินป่ะ
ทุย โมเก่งเรานะโมเก่งครับอยู่ไหนครับเดี๋ยวเห็น
จอร์จลงโน อยู่มา
snipe ยิงหัวเนี่ย นี่ยิงไหนยิงหัวเนี่ยเห็นปะไหนโอ้ออกมาดิ ปั๊บโอ้โหตายจะตายแล้วน่ะจะตายแล้วน่ะ
เฮ้ย สลับกันเกป่า
อยากรู้อยู่ มาดิน้อง มาดิน้อง เอาดิจับเจ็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 บ
โอ้ย
โอ้โหเจ็บเจ็บเอาดิโอ้โหยิงแมงไม่โดนตัวเลยโอ้โหทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อ้าวตายตายเป็นไง
เฮ้ย
นอนแอแล่ ขนาดแบบพี่แบบไม่เปิด
เอาจริงนะเอ็งสู้ข้าไม่ได้หรอกตอนนี้
เดี๋ยวอันนี้คือต้องเป็นพี่นะพูดครับน้องอันนี้น่ะต้องเป็นพี่ครับเป็นคนพูดครับ
อยากเปิดสคริปต์
เอาร้องสคริปต์เรื่อยๆครับฝีมือมีครับน้อง เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้เด็กกระโปงนี่เนาะ1,000น่ะต้องเป็นของพี่ครับเนี่ยอย่าเหลี่ยมนะถ้าแบบพี่ชนะน่ะบ้านรวยหรอได้ยินข่าวน่ะ
ก็บ้านรวยไงก็มีธนาคารไงทุกที
มาดิน้อง เชธนาคารด้วย
อยู่ไหนอ่ะ
ไปทำไมตรงนั้นน่ะไปทำไมตรงนั้นน่ะเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
โอ้อะไรอ่ะโจโจ้โอ้โจจี้นี่มันน่ารำคาญ
ไหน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 เอาออกมาดิ
ก็ไปเดี๋ยวไปฝั่งนู้นเองไอ้ไก่
โอ้โหไก่ไอ้ไก่ดู ลูดหนึ่งทีปัวจับลูกซองปวน ทำอะไรน่ะ เกือบตาย
อยู่ไหนวะน่ะเฮ้ยอย่าล่อ
เออปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊มเกือบตาย อ้าวเกือบตายเป็นไงเอาดีครับเก่งแต่ปากหรือเปล่าฮะ
เงียบป่าดิ
อยากรู้ไหมโหมดเจ๊าะแจ๊ะมันตึงขนาดไหนโหมดเจ๊าะแจ๊ะ จงมา มาโหมดเจ๊าะแจ๊ะจงมา เฮ้ย
ไอ้เปิดสคริปต์อีกแล้ววะโอ้ยพี่อย่าเปิดสคริปต์
เฮ้ยเปิดอะไรครับสคริปต์เขาว่าเปิดโหมดเจ๊าะแจ๊ะครับน้องน้องไม่รู้อะไรเลยหรอครับ
ได้แล้ว เอาลูกซองควงมาลูกซองควงเพียวๆเลยมา
เออมามามา มาดิลูกซองควงมีเพียวอ่ะมาดิอยากเจออยู่ครับอันนี้คือพี่เปิดโหมดเจ๊าะแจ๊ะแล้วนะครับน้องเตรียม โดนเชือดแน่ครับน้อง
เดี๋ยวผมเปิดมา จอจงไอ้นี่มันเจอหมดจอจงปั๊บ
เจาะจงอ่ะไม่เจริญหรอกครับ อะไรอ่ะอย่ากอปกันครับอย่ากอปกันเจาะจงอ่ะ
มา หมดจอจงจงมา
เออโหมดเจาะจง
กูเปี้ยงมา ไอ้จอแจ๊ตรงสลายไปซะ
เว้ย โอ้กระจอกว่ะเฮ้ยกระจอกว่ะเออเกินกระจอกว่ะเออกระจอกเกินอัดตัว
ไอ้นี่ไก่วะ จอจง
กระจอกเกินเจาะจงอ่ะเจาะจงกระจอกว่ะ
จอจงอ่ะอาจจะตัว
ที่ไหนอ่ะ โอ้
เอา
โห เจาะจงไก่จังอ่ะเจาะจงอ่ะ
ตายแล้ว ตายแล้วเหรอ เขาตายแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวคอยดูแล้วกันเจาะจงเอ๋ยเจ้าจะอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวข้าจะยิงหัวให้ด
เขาได้แค่นี้ มาดิ
ู จะให้รู้ว่าโหมดเจาะแจ๊มันเป็นยังไงมันตึงโบ๊ะยังไงอ่ะเออทุกคนก็รู้กันฝากกดไลค์ด้วยนะครับคุณดูจัดไปตบเด็กปากเดียวเนี่ยมาดิกลางเดินเนี่ยมาดิต่อเลยอัดตัวมาดิ
มาดิมา เดี๋ยวแป๊บเดียวอย่าใจย้อนครับ
เออไม่มีปัญญายิงหัวเอาดิมาดิ มาดิโอ้ย ชอบเลยปืนแบบนั้นอ่ะชอบเลย ปับ เกือบแตก มาดิน้อง มาดิ
อย่าเยอะคนเก่งเขาไม่เยอะ
ว้าย ว้าย ตกใจตกใจ <laughs> ออกมาดิเด็กเด็กน้อย เด็กน้อยออกมาดิเนาะเด็กน้อยออกมาดิเด็กน้อย ออกมาดิเด็กน้อย
นี่มันเปิดสคริปต์อีกแล้วให้ตายเถอะ โอ้
<laughs> เป็นไงน้องสคริปต์เหรอครับอันนี้คือโหมดจ๊อแจ๊ครับน้องไม่เข้าใจหรออุ๊ย
จำไว้นะคนเราอะนะ
อุ๊ยตายแล้วหรออุ๊ยลอง
ยูซี่ปะล่ะยูซี่ปะล่ะ
ยูซี่อะไรยูซี่อะไรปืนอะไรก็ได้หมดแล้วน้องเอ้ย
โอ้ ยตัวยูซี่นี่หว่าตัว
เอ้ยมาดิมาดิครับต่อแบบล่องไปเรื่อยอะครับฝีมือไม่มีครับมีแต่ skill ปากอย่างดีอะ อันนี้ก็ไม่เอาเอามันให้เอาด่านเดิมหรออุ้ยมันรู้นี่ว่าแบบอีกฝ่ายมันจะตายตรงเดิมอะมันรู้อยู่แล้วอะนั่นไงจะเหลี่ยมแล้วดูทรงมาดิน้อง
ไหน ไม่มีไอวอไม่มีไอวอ
ไม่มีประกอบนี่ใช้ขนาดนั้นอะ ไหนอูซี่
ไอ้แน่ดูนานแน่
มาดิ อูซี่
แน่
อูซี่อูซี่มาดินะเอาดิ
อยู่ที่นะอยู่ที่นะ
มาดิยูซี่แล้วจับลูกซองทำไมจับลูกซองทำไมยูซี่แล้วจับลูกซองทำไมเห็นนะ
อย่าลืม ลืมลืมลืมตัว
ลืมหรอลืมหรอลืมหรอ
เอ้ย โอ้ผมว่าแล้วโอ้ยอย่าใส่ลูกซองบอกอยู่สิ
เฮ้ยเมื่อกี้น้องจะเหลี่ยมพี่เห็นนะน้องอย่ามาตอแหลครับจะเหลี่ยมพี่อ่ะ
อ่อนให้ผมละเปล่าเปล่าเปล่า
อ๋อมาอูซี่ก็ได้มาต่อให้ละกันอย่าคิดว่าพี่เปิดสคริปต์ละกันนะครับน้องพอดีแบบพี่มันตึงกว่าครับฝีมือมันมีครับ
ไม่พูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะครับเจ็บคอเจ็บคอเหนื่อยเหนื่อย
อ่ะเองนั่นแหละพูดเยอะครับน้องพี่ไม่ได้พูดเยอะซะหน่อยพี่ตอบเองตลอดนะเนี่ย
ปากไอ้ไก่เนี่ยปาก
ไอไก่เนี่ยหัวก็ไก่เนี่ยดูไหม ไม่เห็นเหรอหัวก็ไก่เนี่ย
ไม่รู้ว่าเขาไก่
มาดิ มาดิจะอูซี่ด้วยเนี่ยมาดิ ไหนมีปัญญาแค่ไหนวะอูซี่เองน่ะมาดิน้อง นั่นไงไม่มาละเฮ้ยไม่ออกมาละเฮ้ยไม่ออกมาละกลัวเหรอ อ้าวเกือบตายเอาแดงนะแดงเดือดเลยนะนั่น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 คราวนี้แหละ
ไม่อ่อนให้ผมจะตาไม่ได้เปล่าพี่ผมไม่มีจังจะกินข้าว
ไม่แล้วไม่เกี่ยวแล้วใครท้าใครท้าคนนั้นก็ต้องรับแหละรับผลกรรมที่ตามมา ใครท้าคนนั้นต้องรับผล อ้าวเกือบตายอีกแล้วอ้าวเป็นไงอะขนาดลูกซองนั่นน่ะ
อ่อนให้ผมจะตาได้ไหมอ่ะพี่ผมจะร้องไห้อ่ะ
ขนาดลูกซองนั่นน่ะขนาดลูกซองนั่นน่ะอุ้ยอุ้ยปึ๊บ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  ปึ๊บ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  เอาดิเอาดิ เอาดิไหนอะไหนอะขนาดลูกซองนั่นน่ะ
พี่ปอนอ่อนให้ผมหน่อยได้ไหมผมจะร้อง
เอามา 1,000 น่ะ
ไม่ครับ
ไหน 1,000 น่ะฮะ ไหน
ไม่มีอ่ะ
เอ้ยอย่าเหลี่ยมครับน้องอย่าเหลี่ยมครับเอามานะครับ 1,000น่ะ
โอ้ย โอ้ขอบใจมากนะไก่
เอาไอเด็กเวรเนี่ยเอาจะเหลี่ยมเหรอครับ เอามา 1,000
อีกตาหนึ่งก็ได้ นะตานึงก็ได้นะ
โอ้กระจอกเกินมาอะไรมา
ไปเล่น4-4ด้วยกันเปล่าไปวัดคิวกัน
โอ้โหวัดคิวโอนมาก่อนไป 1,000 ไปอ่ะพี่
ไปเปล่าเดี๋ยว
อันนี้เอาพี่
โอนให้หลัง
ไม่พี่เอาละ 1,000 อ่ะพี่จะเอา100ก็ได้ไปพี่ลดให้ถือว่าแบบสงสารเด็กน้อยแถวเนี้ยเอามา 100
ต้องไปเล่นกับผม4-4ก่อนต้องไปเล่น4-4กับผมก่อน่
ไม ครับไม่ครับโอนมาก่อน100ครับโอนมาก่อน100เดี๋ยวจะเอาเวอร์วอลเล็ตมาให้เนี่ย
โอเคครับ ไปเล่น4-4กับผมสักตามไหมอ่ะเดี๋ยวผมโอนให้แล้ว
ไม่โอนมาก่อนโอนมาเลยโอนมาเลย
โอนไปละ
โอเคครับคนดูตอนนี้น้องเขาก็โอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถือว่าไม่เลี่ยมนะครับทุกคนยังมีสัจจะอยู่นะแต่ยังไปท้าพี่เล่น 4v4 อีกนะครับคนดู โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่จะไปแข่งกับน้องเขาอีกครั้งหนึ่งครับแม่เด็กปากดีมันยังไม่รู้ตัวหรอกว่ามันแบบ <laughs> ฝีมือมีแค่เนี้ย ยังมาเทียบกับพี่โอ้โหลองสคริปต์วาซันโอเคครับคุณดูค่าใคร FC ในแก๊งจ้อแจ๊ของเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งงุ้งยิงงุ้งยิงให้พี่ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกัน EP หน้านะครับจ้อแจ๊